แกะกันเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้น้องจิ๋วมาอีกแล้วจ้า น้องจิ๋วได้รับของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้วจ้ะพี่น้อง น้องจิ๋วดีใจที่สุดที่มีผู้ใหญ่เป็นกำลังใจให้น้องจิ๋วจ้า ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้เป็นคนพิเศษของน้องจิ๋ว น้องจิ๋วสิบ่ลืมเลยจ้า ในห่อนี้เพิ่นก็ได้แจ้งมาว่ามีกำไลข้อมือจ้า มาเฮาก็มาแกะกันเลยจ้าว่าสิได้แบบใด แกะกันเลยจ้ะพี่น้อง
มาลุ้นไปนำกันจ้าพี่น้องว่าน้องจิ๋วสิได้แบบใดจ้า น้องจิ๋วตื่นเต้นที่สุดเลยจ้ะพี่น้อง อุ๊ย เป็นกำไลมือสีทองจ้ะพี่น้อง
มีทั้งวงน้อยวงใหญ่ทั้งหมดห้าชิ้น ถูกใจน้องจิ๋วมากๆเลยจ้ะพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีสไตล์เจ้นงส่งมาให้จ้า บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีผู้ใหญ่ใจดีส่งกำไลข้อมือสวยๆมาให้น้องจิ๋วจ้า น้องจิ๋วโชคดีที่สุดที่มีผู้ใหญ่ใจดีเป็นกำลังใจให้น้องจิ๋วจ้า เฮ็ดให้น้องจิ๋วมีกำลังต่อสู้ไปอีกจ้า ฝากผลงานสไตล์เจ้นงนำจ้าพี่น้อง แม่นงใจดีใจดีแม่นงสิอยู่ในใจน้องจิ๋วตลอดไปจ้า ขอให้แม่นงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปจ้า ขอบคุณแม่นงมากๆจ้า สวัสดีจ้า